สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมเราพามาอยู่ที่นะครับ ดำเนินสะดวกนะครับผม จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นนะครับมะพร้าวกันนะครับ ผมไปลงจังหวัดอุบลนะครับ พอดีเมื่อคืนผมใส่พริกแล้วก็มันมานะครับ2 ตันครึ่งนะครับ แต่เมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายนะครับผม เราจะมาถ่ายขากลับนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นมะพร้าวนะครับ ผมลงมันที่ราชบุรีนะครับตลาดศรีเมืองเสร็จก็ ประมาณ9 โมงนะครับ กินข้าวล้างหน้าอาบน้ำเสร็จก็ประมาณ10 โมงนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้นอนนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ตอนนี้เรามุ่งหน้านะครับ ผมไปขึ้นนะครับ มะพร้าวนะครับ ผมมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ไป บ้านท่าวารีนะครับ ผมจังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงที่ขึ้นกันแล้วนะครับ ผม เราพามาชมบรรยากาศนะครับ สวนมะพร้าวกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ขึ้นเราจะเป็นยังไงนะครับผม เมื่อคืนผมก็ ออกจากอุบลมานะครับ ก็เป็นประมาณนะครับ5 ทุ่มนะครับผม ผมมาถึงตลาดไทยก็ ตี 4:10 นะครับ ลงพริกตลาดไทยเสร็จแล้วก็ มาลงที่ตลาดสี่มุมเมืองอีกนะครับ แล้วก็ออกจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับ6 โมงเช้า ผมก็มาลงมะเขือพวงนะครับ ผมที่ ตลาดนครปฐมนะครับอีกนะครับ มาถึงประมาณ 7:20 นะครับผม แล้วผมออกจากตลาดนครปฐมนะครับ แล้วก็มาลงมันที่ราชบุรีนะครับ เสร็จประมาณ9 โมงนะครับ มัน2 ตันนะครับผม ตอนนี้เราก็ไหลไปขึ้นมะพร้าวต่อนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นเลยหรือเปล่านะครับ แต่ลูกพี่เขาบอกว่าให้ไปเลยนะครับผม น่าจะได้ขึ้นเลยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าของพร้อมหรือยังนะครับ สองข้างทางที่เราเห็นก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับแถวนี้ ดำเนินสะดวกนะครับ นี่เป็นเที่ยวที่2นะครับผมที่ผมได้ใส่มะพร้าวนะครับ ครั้งแรกผมใส่ไป101นะครับผมตั้งแต่วิ่งรถคอกมานะครับ นี่เป็นครั้งที่2นะครับ ที่ได้ใส่มะพร้าวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้ขึ้นเลยไหมนะครับผม เราจะได้กลับบ้านกันเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่สวนเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนมะพร้าวแล้วนะครับ ที่นะครับดำเนินสะดวกนะครับผม ตอนนี้เราก็นะครับรอนะครับขอรอคิวที่3นะครับ ตอนนี้ขึ้นนะครับผมไปเหนือนะครับ2คันนะครับผมเชียงใหม่นะครับ คันแรกขึ้นเสร็จไปแล้วนะครับ นี่เป็นคันที่2นะครับผม เดี๋ยวเราจะเป็นคันที่3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้ไปเยอะไหมหนักไหมนะครับ นี่ก็คือขึ้นนะครับเขาก็จะตัดนะครับผม ตัดแล้วก็จะไหลมาตามน้ำนะครับ แล้วก็จะมาขึ้นท่าที่นี่ครับ แล้วก็ เขาก็จะมีคนนับนะครับผมเขานับเป็นลูกนะครับ เขาไม่ได้ นับเป็นน้ำหนักนะครับผม นับเป็นลูกนะครับ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่านะครับผม ต่อเที่ยวนะครับ ก็จะนับขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรีโวนะครับผมรีโวรถเหนือนะครับ ขึ้นมะพร้าวนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมเกือบเที่ยงนะครับ ประมาณ 11 โมงนะครับ ก็ถือว่ากำลังร้อนนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้นอนนะครับ นอนไม่ได้นะครับผม หน้ารถนอนไม่ได้นะครับ ร้อนมากเลยครับ ไม่มีร่ม จอดรถเลยนะครับผม เดี๋ยวเรารอเขาขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเสร็จเดี๋ยว ก็จะเป็นคิวของเราต่อไปครับ วันนี้น่าจะได้ออกนะครับ ไม่ค่ำนะครับผม น่าจะได้ออกนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับผม วิ่งสบายๆหน่อยนะครับ เพราะว่า งานของเราลงพรุ่งนี้นะครับผม งานเราไม่รีบนะครับผม นี่นะครับ เราพามาดูนะครับผม บรรยากาศนะครับ ในคลองนะครับผมที่เขาไหลมานะครับ นี่ก็จะเป็นทางมาเลยนะครับ เขาจะ ใช้เชือกนะครับ ผูกกันนะครับ ผูก ทลายมะพร้าวนะครับ ต่อๆกันมาครับ พอเขาดึงขึ้นนะครับ ท่านะครับ ที่เขาจะเอาขึ้นรถนะครับผม มันก็จะไหลมาเรื่อยๆเอง โดยที่ไม่ต้องไปเอาไปตามมานะครับ มันก็จะไหลมาเรื่อยๆ เขาดึงมาเรื่อยๆ ขึ้นรถไป เรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ถึงคิวเราแล้วครับผม เดี๋ยวเราใกล้จะได้ขึ้นแล้วนะครับ คันนั้นใกล้เต็มแล้วนะครับผม รถเราก็จอดตรงนี้ครับ นี่บรรยากาศนะครับ รอบนอกก็จะมีฝั่งนู้นเป็นสวนมะม่วงนะครับผม ฝั่งนู้นเป็นสวนมะม่วงนะครับ กำลังขึ้นนะครับผม ปีหน้าน่าจะได้เก็บนะครับ นี่รถเราก็จอดรอครับ แดดเปรี้ยงๆครับผม ไม่มีร่มเลยครับ ไม่มีที่นอนเลยนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศนะครับ สวนมะพร้าวนะครับ ดำเนินสะดวกนะครับผม นี่ครับผมถึงคิวเราแล้วนะครับ จ่อหัวไว้เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ คนงานก็พักกินข้าวเที่ยงอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราคงได้ขึ้นกันนะครับเขาทานข้าวเสร็จนะครับผม ตอนนี้เราก็รอคิวนะครับ ก็เตรียมผ้าใบเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องใส่ผ้าข้างนะครับ ขึ้นมะพร้าว ใส่แต่ผ้าหน้านะครับ ตอนนี้คนงานก็กินข้าวอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม เดี๋ยวสักพักเราคงจะได้ขึ้นกันนะครับ ขึ้นแล้วครับผมตอนนี้เราขึ้นกันแล้วนะครับ ได้ครึ่งรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ไม่มากนะครับเราจะใส่ประมาณรั้วนะครับเดี๋ยวจะไป ขึ้นข้างนอกอีกนะครับเพราะว่ารถมันจะออกไม่ได้นะครับ คันรีโวเมื่อกี้นะครับผมแหนบติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ไปแค่เต็มรั้วนะครับเดี๋ยวเราจะทอยไปใส่ด้านนอกอีกนะครับผมขึ้นถนนใหญ่ก่อนนะครับ เขากำลังขึ้นนะครับผม นี่แหละครับทางออกจากสวนนะครับผม ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ มีแต่หินเลยครับผม สวนนี้โอ้โหแย่มากเลยครับ มีแต่หินเลยนะครับผมสวนนี้ ดูนะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับผม อันตรายมากเลยครับเสียงแหนบนะครับผม ชนกับก้อนหินนะครับดังกืดๆเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาทอยอยู่ที่วัดนะครับผม เรียบร้อยคลุมพระเรียบร้อยนะครับผม ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ย่อไม่มากนะครับรถเรา เพราะผมใส่นะครับตรงเตง5นิ้วนะครับก็ ใส่ของแล้วประมาณ4ตันกว่าก็ทรงจะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เตี้ยมากนะครับน่าจะโอเคนะครับ ของผมล้อไม่ล้นนะครับเป็นเพลา30นะครับผม นี่ครับดูได้เลยครับผม ย่อไม่มากนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ในประมาณหนึ่งนะครับ เราจะได้เดินทางกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับบ่าย 2กว่านะครับ ยังไงแล้วผมว่าเรามารีบออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะ ค่ำนะครับผม ยังไงแล้วเราไปออกเดินทางกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปั๊ม PT สีคิ้วนะครับพักรถนะครับผม หลังจากที่วิ่งกันมาจากราชบุรีนะครับ ปั๊มนี้นะครับผมก็ จะเป็นที่พักรถบรรทุกได้อย่างดีนะครับกว้างมากนะครับ บรรยากาศนะครับรถคอกเพียบนะครับ วันนี้มาเป็น10 คันเลยครับผมเรียงแถวกันเลยนะครับผม ครับ ตรวจสอบหากันนะครับผม ยังไง แล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะทำงานอะไรบ้างนะครับ เราได้ออกงานนะครับ มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับ ผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนหลับฝันดีนะครับคืนนี้ สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ